คุณผู้ชมคะบอกแบบนี้เลยนะคะว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจ ประเด็นนี้ค่ะคนไทยทั้งประเทศตื่นตระหนกกันอย่างมากสำหรับเรื่องราวของน้องแตงโมนิดานะคะคือต้องบอกว่าเธอตกเรือเสียชีวิตนะคะก็มีพี่ๆกู้ภัยเนี่ยให้การช่วยเหลือ และช่วยกันค้นหาคนไทยทั้งประเทศค่ะคุณผู้ชมก็เฝ้าดูนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้และหลายๆคนเนี่ยส่งใจไป ให้ค้นหาเธอให้เจอหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมขากระแสนะต้องบอกว่ามีหลายๆคนเนี่ยชื่นชมพี่ๆกู้ภัยนะคะรวมไปถึงหลายๆคนบอกว่านี่แหละมีคนดีๆอยู่ในสังคมให้การช่วยเหลือในส่วนของนะคะการค้นหา ร่างของน้องแตงโมนิดาค่ะแต่ก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์นะคุณผู้ชมหรือว่าคนที่อยู่บนเรือเนี่ยเขามีการแสดงความคิดเห็นหรือพูดออกมาบอกว่า อาสากู้ภัยมาช้าบ้างหรือบางประเด็นเขาชมขาบอกว่าขวาจะลงมือปฏิบัติงานนะคะทำไมมันล่าช้าหรือต้องมีการตรวจสอบอะไรมากมายซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชม เราได้มีโอกาสวิดีโอคอลต่อสายตรงนะไปถึงบุคคลที่เขาลงพื้นที่นะคะรวมไปถึงเขาเป็นจิตอาสาด้วยหัวใจจริงๆต้องการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยต้องการช่วยเหลือด้วยเขาเรียกว่าจิตใจที่เป็นจิตอาสาโดยตรงค่ะคุณผู้ชมอย่างคุณอาร์ตรณชัยดารานักแสดงชื่อดังนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยว่าทุกครั้งที่ประชาชนหรือคนไทยเนี่ยนะประสบปัญหาหรือว่ามีเรื่องราวขึ้นเนี่ยคุณอาร์ตจะให้การช่วยเหลือเกือบทุกครั้งในหัวใจจิตอาสาหัวใจอาสากู้ภัยของคุณอาร์ตรณชัยนี่แหละค่ะตอนนี้นะทีมงานต่อสายวิดีโอคอลถึงคุณอาร์ตรณชัยแล้วขอนะคะรายการจุดเดือดต้อนรับค่ะคุณอาร์ตรณชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห นี่มาในมาดของเสี่ยล้านทองเลยนะคะคุณอาร์ตขา
<laughs> ต้องบอกว่าไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันเลยทีเดียวครับ
นะแต่ว่าวันนี้ทีมข่าวของเราทีมงานของเราก็ต้องขออนุญาตรบกวนคุณอาร์ตด้วยเพราะมันมีประเด็นร้อนๆเมื่อคืนนี้เราได้มีโอกาสดูคุณอาร์ตกับพี่สาววรรณสาเนี่ยไลฟ์สดในแอปพลิเคชัน
ครับ อ่าฮะ
TikTok นะคะพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับหัวอกของกู้ภัย เพราะตอนนี้เนี่ยกู้ภัยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมองแล้วว่าโอเคเป็นการช่วยเหลือประชาชนนะคะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังประสบปัญหาอยู่แต่มันมีคนบางคนค่ะที่เขาต่อว่าต่อขานกู้ภัยว่า
อือฮึ ครับ ครับผม
ทำงานล่าช้าหรือว่าเรียกโทรแล้วทำไมถึงมาช้าอย่างเงี้ยคุณจะเคลียร์ยังไงกับประเด็นนี้คะ
คือ ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> หานั่งเรียบร้อยก่อนโอเค
ค่ะ
คืออย่างแรกเลยครับ
ค่ะ
อาร์ตอยากจะบอกว่าการทำงานของกู้ภัยมันไม่ใช่ว่า คุณโทรปุ๊บพวกเราจะไปได้ถึงปั๊บมันก็ไม่ใช่อย่างแรกนะครับเพราะว่าเราจะต้องผ่านศูนย์
ค่ะ อืม
ศูนย์จะเป็นคนแจ้งมาที่พวกเรา
ค่ะ
นะครับแล้วพวกเราก็จะเดินทางและในเคสของที่ผ่านมาก็คือในเคสของน้องโมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ พวกเรา ในนามของอาสาทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคเลยเพราะว่า จะบอกว่าอาสาเขาจะแบ่งทีมกัน สมมติว่ามีเหตุเนี่ยอย่างเหตุน้องโมเนี่ยมีคนแจ้งมาพวกศูนย์ทุก คนที่เป็นอาสาเมื่อรับเรื่องแล้วเขาไปในที่เกิดเหตุทันทีอยู่แล้วครับแต่ มันจะมีว่าอาสาที่ไปเนี่ยเป็นอาสาภาคพื้นดิน
อืม
หรืออาสา ที่เกี่ยวกับอาสาดำน้ำอาสากู้ภัยทางน้ำเขาแยกกัน
ค่ะ อ๋อ
คือต้องเข้าใจก่อนว่าเขาแยกกันไม่ใช่ว่าอย่างพวกผมสมมุติว่าพวกผมไปถึงปุ๊บผมจะกระโดดลงน้ำไปช่วยเลยมันไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
นึกออกไหมฮะ คือมันไม่ใช่อย่างนั้นคืออาสาที่ไปถึงก่อนก็คืออาสาที่ไปดูในพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็คอยแจ้งกับอาสาหน่วยอื่นๆที่กำลังตามมาเนี่ยว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงและประเด็นที่
ค่ะ ค่ะ
มีการถามรายละเอียดถามว่าตกตรงไหนอะไรยังไงอย่ารำคาญนะครับ
อืม
อาร์ตบอกก่อนว่าห้ามรำคาญเพราะนั่นน่ะ คือต้องบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่พวกเราจะได้ค้นหาได้ถูกต้อง
อ๋อ
ครับ
คือที่คน
เพราะว่าจู่ๆเราจะแบบ
ที่มันมีคลิปหนึ่งถูกไหมคะว่าทางเจ้าหน้าที่หรือทีมงานเนี่ยก็คือมีการถามแหละว่าเหตุเกิดขึ้นตรงไหนแล้วเหตุการณ์เป็นอย่างไร
ครับ ครับ เกิดขึ้นตรงไหนเวลากี่โมง
ค่ะชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
มีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง
ในเชิงปฏิบัติต้องถามอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับ ต้องถามครับเพราะว่าอย่างแรกเลยเราต้องการรู้ว่าผู้ประสบเหตุเนี่ยประสบเหตุตรงไหน
ค่ะ
เวลากี่โมงเราจะได้คำนวณถูกว่า ผู้ประสบเหตุเนี่ย ตกน้ำลงไปเนี่ยกี่ชั่วโมงแล้วกี่นาทีแล้ว
อืม ค่ะ
และมีผู้ประสบเหตุกี่คน คุณมาในเรือเนี่ยคุณมากี่คนแล้วตอนนี้คนที่ตกไปกี่คนและตอนนี้ในเรืออยู่กี่คน
ค่ะ
นึกออกไหมฮะ
อ๋
คือมันจะต้องถามละเอียดครับคือไอ้ส่วนคนถามก็คนถามแต่ไอ้คนปฏิบัติหน้าที่เขาก็อีกส่วนหนึ่งแล้ว
อ ค่ะ
นึกออกไหมฮะคือทุกคนน่ะเหมือนกับอาสาคำว่าอาสา เขาไม่ได้เงินเดือนเขาไม่มีเงินเขาไม่ได้มาเพราะเงินแบบอะไรบางอย่างนะฮะเขามาด้วยหัวใจกันน่ะมิฉะนั้นทุกคนน่ะความเป็นอาสา
ค่ะ
อย่างอาร์ตอย่างเงี้ยตามประสบการณ์อาร์ตเนาะ แม้กระทั่งนั่งกินข้าวอยู่ แค่มีวอเข้ามาบอกว่ามีวอ40หรืออุบัติเหตุ
ค่ะ
พวกผมทิ้งจานข้าวแล้วไปกันแล้วครับ
อืม
ไม่มีใครมาเอื้อระเหยลอยชายแน่นอน
ค่ะเขาจริงๆแล้วมีการแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคะคุณอาร์ตอย่างอาสาทางบกทางน้ำเขาแบ่งกันยังไงคะ
ครับ ครับก็คืออาสาทางบกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเวลามีอุบัติเหตุทางท้องถนน จะเป็นอาสาทางบก
ค่ะ
นะครับที่เขาจะแบบไปพื้นที่ไปนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็จะมีอาสาดับเพลิงอย่างที่ทุกคนรู้ก็คืออัคคีภัยต่างๆอาสาอย่างพวกผมปกติผมก็จะเข้าไปยุ่งในเหตุการณ์ตรงนั้นหรือจะเข้าไปช่วยเขา
ค่ะ
ไปดับเพลิงไปหยิบอุปกรณ์เขาอะไรก็ไม่ได้เพราะการฝึกมันต่างกัน
ค่ะ
นึกออกไหมฮะคือการฝึกของอาสาอย่างอาร์ตเนี่ยอย่างอาร์ตอาสาทางบกก็คืออาสาที่ ช่วยเหลือชีวิตคนทางท้องถนนหรืออะไรต่างๆนานาที่มันเกี่ยวข้องที่เราเรียนมาที่เราถูกฝึกมา
อื
การ CPR การช่วยเหลือเบื้องต้นการนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปเรียนเกี่ยวกับดับเพลิง
ม ค่ะ
หรือเราไม่ได้ไปเรียนดำน้ำ เราไม่ได้ไปเรียนเกี่ยวกับช่วยเหลือทางน้ำ จู่ๆเราจะไปกระโดดลงน้ำแล้วไปงมหาเนี่ยตายฟรีครับ
อ๋อ
นึกออกไหมฮะคือมันก็เลยต้องแยกกันมิฉะนั้นอาสาที่ไปก่อนไปถึงที่เกิดเหตุก่อนเขาก็ต้องคอยรายงาน
อ่า
คอยวอคอยประสานงานว่าตอนนี้เรามาถึงที่เกิดเหตุแล้ว เจออะไรบ้างเห็นอะไรบ้างแล้วมีจุดไหนที่สามารถช่วยตรงไหนได้บ้าง
อืม
เขาก็จะต้องรอทีมงานอาสาทางน้ำ
ค่ะ
ที่เป็นกู้ภัยทางน้ำอะครับ ให้เขามาถึงแล้วเราจะเป็นคนชี้จุดให้กับคนที่มาที่หลังว่าคือชี้จุดตามข้อมูลที่เราได้รับ
ค่ะ อืม
นึกออกไหมฮะแต่ ในเคสของน้องโมเนี่ย
ค่ะ
เราทราบว่าทางพี่ๆอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูนะฮะที่เขาได้ร่วมไปคืออาร์ตต้องบอกว่าก่อนอาร์ตอยู่มูลนิธิป่อเต็กตึง
ค่ะ อ่า
แต่ว่าทีมที่ไปวันนั้นน่ะก็คือทีมของอาสาร่วมกตัญญูก็คือจะเป็นทีมของพี่ต่ายสายทานพี่ท็อปพี่ไทยนี่แหละนะฮะเขาจะไปถึงจุดที่และเขาจะมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือทางน้ำไม่ว่าจะเป็นเรือไม่ว่าจะเป็นชูชีพไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานา
ค่ะ อืม
นะครับมิฉะนั้น อย่าบอกเลยว่าพวกเราไปช้า
จริงๆแล้วทุกหน่วยงานอาสาในทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นปอเต็กตึงไม่ว่าจะเป็นร่วมกตัญญูจริงๆแล้วทำงานโคกันไหมคะ
ผมถามว่า ครับ โคกันครับ
อ๋อ
คืออาจจะบอกเลยว่า เหตุเกิดทั้ง 2-3 วันเนี้ยที่กว่าเราจะเจอน้องเนี่ย
ค่ะ
ร่วมกตัญญูทำงานอยู่ทางนึง
อ๋อ
ปอเต็กตึงทำงานอยู่ทางนึงนึกออกไหมคือเอาง่ายๆเหตุการณ์เนี้ย
ค่ะ
ทางพี่ทางทีมอาสาร่วมกตัญญูคือทางพี่ต่ายสายทานเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงจุดที่ ที่เกิดเหตุการณ์นะฮะที่จุดที่น้องโมตก
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะอยู่บริเวณย่านนั้นพระราม5พระราม7แต่ส่วนของอาร์ตเนี่ย อาร์ตไม่ได้เข้าไปร่วมหาตรงจุดนั้นเลยเพราะอาร์ตจะไม่ไปก้าวก่ายทีมของพี่ๆเขาซึ่งเขาเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่อาร์ตอาจจะไปอยู่กันอีกจุดหนึ่งคือจุดพระราม4ในอีกคืนหนึ่งที่อาร์ตไปหากันนะฮะ คือจะเป็นจุดพระราม4เป็นจุดที่ไม่มีใครไปเลย
อืม ค่ะ
จุดสะพานพระราม4ปักเกร็ดนะครับท่าน้ำปักเกร็ดอะไรเงี้ยที่อาร์ตไป
อ๋อก็คือเส้นทางน้ำที่สามารถเราอาจจะคาดเดาว่าน้องอาจจะไปปรากฏตรงไหนแบบนี้ถูกไหมคะ
จนเรือที่อาร์ต ครับ ใช่ถูกต้องครับคืออาร์ตมีความรู้สึกว่าในความรู้สึกของอาร์ตเองและทีมงานเพื่อนๆเชื่อไหมว่า
อ๋อ
อาร์ตไปกันแค่5คนเองครับ
ค่ะ
หนึ่งนั้นก็คือคุณวรรณสาทองวิเศษ
อืม
อาร์ตแล้วก็มีเอ็กอัศนัยก็คือหม่อมเอ็กอะครับลูกคุณอาหม่อมเหยินน่ะอ่ะฮะแล้วก็มีน้องนอยที่เป็นเน็ตไอดอลที่แบบเป็นเน็ตไอดอลดังๆนะครับแล้วก็มีคุณเนที่เป็นเจ้าของเรือ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
แค่นี้เลยครับไปกันแค่นี้
อื
แล้วมันก็ไปแบบประสบเหตุกันแบบคือเรือก็ไปพังกลางแม่น้ำแล้วจะต้องไหลเรือกลับเข้ามา
ม
แล้วก็
อ๋อ
ค้างเรือไม่ได้พวกผมก็นู่นเลยเอาวะทำไงดีวะประสานเรือที่อื่นก็ไม่มีใครเอาเรือมาให้ไม่มีใครเอาเรือมาสนับสนุนเราในคืนนั้น ผมก็เลยขับรถกันไปตามวัด ไปตามท่าน้ำวัดต่างๆเพื่อที่จะไปหาน้องโมอ่ะ
อืม ค่ะ
คือชั่วโมงนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นจากจุดไหน แต่เอาที่ความเป็นไปได้ว่าเอาวะ
อืม
ถ้าอย่างน้อยเผื่อน้องไหลมา
ค่ะ
เกาะแบบเกาะเสาเกาะผักตบชวาหรืออะไรก็ตามที่มันมีความเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยคิดไปทางนั้นแต่ว่า คือในใจอันลึกๆอ่ะ
อืม
และทุกคนที่ไปวันนั้นอ่ะมีความหวังว่า เราจะได้เจอน้องนะ
ค่ะ
เรามีความหวังว่าเราจะได้เจอน้อง เรา อะไรก็ตามอ่ะที่เราสามารถทำได้นะตอนนั้นพวกเราทำกันหมดเลยนะจริงๆ
ค่ะ ต้องถามกันแบบนี้กับคำพูดของบางคนที่เขาพูดออกมาว่าอาสามาช้าบางและเรียกอุปกรณ์หรืออะไรก็อาจจะช้าล่าช้าเนี่ยด้วยความที่เขาเหมารวมอาสากู้ภัยนะทุกหน่วยงานคุณมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ครับ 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 ผมรู้สึกว่า ผมถามเอาง่ายๆนะคำแรกที่ผมจะบอกก่อนว่า ใครอยู่กับน้องโมจนเจอน้องโมนาทีสุดท้าย
อืม
ไม่ใช่อาสาเหรอครับ
ค่ะ
อาสาไปกินไปนอนอยู่ตรงนั้น3 วัน ถามว่า แล้วพวกคุณน่ะ
อืม
หายหัวไปไหนกัน อันนี้คือพูดแบบเราไม่ว่าใคร
ค่ะ ค่ะ
แต่เราพูดตามความจริงคือ อาสาน่ะเขาเต็มที่อยู่แล้ว เขาเต็มที่อยู่แล้วไม่มีหรอกครับที่ว่ามีคนแจ้งแล้วอาสาจะไม่ไปหรือมีคนแจ้งแล้วอาสาจะระเหยลอยชายโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปได้อีกครึ่งชั่วโมงอีกชั่วโมงค่อยเดินทาง
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ แค่แจ้งปุ๊บเนี่ยพวกอย่างฉันบอกว่าทุกคนก็วิ่งกันกรูแล้วแต่เราต้องเข้าใจว่า
อืม ค่ะ
เมื่อคนตกน้ำมันจะต้องมีอุปกรณ์ คุณต้องให้เวลาเขาเตรียมอุปกรณ์เพราะมันคือเหตุฉุกเฉินถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ไหนเขาจะต้องเตรียมเรือไหนเขาจะต้องเตรียมชูชีพไหนเขาจะต้องเตรียมพวกถังออกซิเจนต่างๆถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันใช้เวลาอยู่แล้วกว่าจะรวมทีมกว่าจะแบบเดินทางมันใช้เวลาอยู่แล้วแต่อาสาที่เป็นอาสาภาคพื้นเนี่ย เขาไปถึงก่อนแล้ว
อืม
ที่คุณไปว่าที่คุณไปวีนเขานั่นแหละนั่นน่ะเขาคืออาสา
อืม
แต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่สามารถที่จะกระโดดตัวเปล่าลงไปช่วยได้เพราะเวลาเราถามคุณคุณก็ไม่บอกว่าจุดไหน
ค่ะ
บอกชี้มั่วไปหมดแล้วผมแล้วถามว่า
อ๋อ
คนเป็นอาสาน่ะ คุณแค่คุณชี้ยังชี้ไปคนละทิศคนละทาง
อืม
แล้วผมถามว่าแม่น้ำเจ้าพระยาขนาดนั้น
อืม
และยังไม่มีอุปกรณ์น่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วพวกเราจะลงกันไปยังไง พวกเรายังไม่รู้จุดหมายเราถามอะไรคุณก็ไม่ค่อยจะตอบถามอะไรคุณก็วีนใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยผมถามว่า
ค่ะ อืม
ในเคสเนี้ยไม่เห็นใจอาสาบ้างเหรอครับ
อืมใช่
ถูกไหมฮะ
อันนี้คือเรายังเห็นใจในส่วนของอาสาทุกๆคนเลยเพราะว่าพี่ๆแต่ละคนเนี่ยมีหัวใจเป็นจิตอาสาโดยเฉพาะเลยจริงๆแล้วเคสแบบนี้คุณเคยเจอบ้างไหมเจอวีนหรือเจอต่อว่าต่อขานแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ ผมเจอบ่อยครับคือบางทีเราเข้าใจอารมณ์คนนะฮะเราเข้าใจการสูญเสียเราเข้าใจในเคสของอุบัติเหตุคือเอาง่ายๆคืออุบัติเหตุที่เจอมาอาร์ตเนี่ยอาจจะช่วยคนมาเป็นพันคนแล้วก็ได้ครับทั้งคนเป็นคนตายเพราะอาร์ตทำอาสามาเป็น10
ค่ะ
ปีแล้วอาร์ตเจอมาทุกรูปแบบแล้ว
อืม
อาร์ตเจอแม้กระทั่งแบบว่า เราอะไปเป็นคนแรกที่ไปช่วยเขาอะ
ค่ะ
จู่ๆแล้วเราก็พยายามให้ทีมงานประสาน เพื่อนๆหรือว่ากลุ่มอาสาเนี่ยประสานบอกญาติเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยนะฮะแต่อย่าบอกต้องบอกว่าในเคสนี้คือเขาเสียชีวิต
ค่ะ
นะที่เกิดเหตุ พอเราประสานญาติมาถึงญาติก็มาดูแล้วเขาก็ด่าเลยคือด่าอาสาเลยทำไมพวกมึงไม่ช่วยทำไมแบบมึงปล่อยให้แบบให้ตายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ย ทำไมคุณไม่ถามพวกเราก่อนล่ะ ว่าพวกเราอ่ะช่วยกันจนแบบสุดแรงเกิดแล้วหรือยังช่วยกันแบบคือเราผมเนี่ย CPR จนผมหมดแรงอ่ะจนแบบแขนแบบล้าแบบคือ ต้องบอกยังไงอ่ะ สลับเวียนกันช่วย CPR
อืม
6-7 คนน่ะ
ค่ะ
เพื่อที่เราอยากจะให้เขากลับคืนมาแต่ด้วยสภาพของร่างกายเขา ต้องบอกว่าแบบหัวบุบตาหลุด แขนขาบิดผิดรูป
อืม ค่ะ
ผมถามว่า ยังไงเราก็ต้องช่วยก่อนแต่เขาจะรอดไม่รอดเนี่ย มันไม่ได้ความผิดของอาสา
ค่ะ
ถูกไหมครับคือเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวแต่พวกเราทำกันแบบจนสุดหัวใจแล้ว
ค่ะ
แต่เราก็อยากจะบอกญาติว่า คุณก็ต้องประเมินให้ดีให้ดูให้ดีก่อนว่า พวกเราทำอะไรไปบ้างแล้วไม่ใช่ว่าพอมาคุณมาเห็นว่า
ค่ะ
คนที่คุณรักตายคุณก็จะมาโทษอาสาว่าไม่ช่วย หรือแบบช่วยไม่เต็มที่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
คืออย่าโทษเลยครับจริงๆนะคือแบบเห็นใจพวกเราเถอะพวกเราอ่ะมัน ถ้าเราได้เงินสมมตินะอุ้ยเราไปเนี่ยเราได้เงิน เราถึงทำ ผมถามว่าโอ้โหแม่งก็คงแบบ เต็มใจทำกันหมดละมั้ง
อืม
ใช่ไหมฮะแต่เนี่ยเราไปเราไม่ได้เงินสักบาท
ค่ะ
เราเสียค่าน้ำมันรถเองเราไปเสี่ยงชีวิตกลางถนนช่วยเหลือคนเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะโดนซ้ำซ้อนหรือเปล่า
โอ
เราไม่รู้อะไรเลยเรารู้แค่ว่า
้
เราเห็นคนเจ็บนอนอยู่กลางถนนน่ะ เราต้องทำยังไงแล้วก็มันจะมีในเคสที่ว่า คนจะชอบว่า อาสาขับรถเร็ว
ค่ะ
นะฮะเราจะชอบอาสาขับรถเร็วมันจะปาดซ้ายปาดขวามันจะรีบไปไหน
อืม
อัดบอกเลยนะครับว่า มันไม่ใช่การขับเล่นๆอ่าฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคนไม่ได้เป็นอาสาจะไม่รู้ว่านาทีชีวิตคน5นาทีเนี่ย มันคือชีวิตคน
ค่ะ
สมมุติว่า มีอุบัติเหตุชนตุ้มมีคนติดภายใน
อืม
มีคนแจ้งมาตอนนั้นเลยว่า ช่วยด้วยมีอุบัติเหตุมีรถชนเนี่ยมีคนบาดเจ็บอยู่ในรถ นะครับ เชื่อไหมว่าถ้าเกิดเราอยู่ในแอเรียในระยะ10 กิโล5 กิโล10 กิโลเนี่ยเราไปถึงภายในไม่เกิน10 นาที
ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรารู้ว่าคนเจ็บอ่ะ ทนพิษบาดแผลตัวเองได้แค่ไหนคนสภาพร่างกายตัวเองได้แค่ไหนยิ่งคนติดภายในอ่ะเราประเมินไว้เลยว่าอาจจะมีพวงมาลัยอัดกับหน้าอกเขาอยู่
ค่ะ
หรือเขาอาจจะถูกคอนโซลเนี่ยอัดกับตัวเขาอยู่
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเราต้องรู้เลยว่าคนเราอ่ะลองกั้นหายใจดูสิ คุณลองกั้นหายใจดู ว่าคุณกั้นหายใจได้นานแค่ไหน
แป๊บเดียว อืม
ถูกต้องครับมันแป๊บเดียวแล้วถ้าเกิดยิ่งคนหมดสติ
ค่ะ
นะครับหรือว่าคน หยุดหายใจไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีในช่วงเวลาที่แบบคนหยุดหายใจไปแล้วเนี่ยเรามีเวลาแค่5 นาทีนะครับ
อืม
5 นาทีเท่านั้นถ้าเรากู้เขาได้ ก็คือได้
ค่ะ
ถ้าเรากู้เขาไม่ได้ นั่นหมายถึงว่ามันก็สุดปัญญา
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าทำไม รถอาสาเนี่ยพอเอาคนเจ็บขึ้นแล้วโอ้โหมันจะต้องแบบขับกันเร็วหรือเวลาจะ มีคนแจ้งเหตุเราแล้วเราต้องขับรีบไปเร็วเพราะเราต้องการถึงให้ถึงจุดเกิดเหตุเร็วที่สุดไงครับ
ค่ะ อ่ะคุณอาร์ตกับเคสนี้เนี่ยคุณอยากจะบอกอะไรกับคนที่พูดหรือว่าคนที่มีความคิดว่าอาสามาช้าอาสาให้ความร่วมมืออาจจะน้อยหน่อยคุณอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างคะ
มีสองอย่างเลย ครับ ผมอยากบอกว่า คุณคิดผิดคิดใหม่ได้เลยนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าณวินาทีนั้นนะคุณคิดอะไร วินาทีนั้นคุณยังไง และผมมั่นใจว่าณช่วงเวลาที่น้องตกลงไปอ่ะ คุณไม่ได้ติดต่อพวกเราโดยตรงคุณไม่ได้ติดต่อพวกเราทันที ผมก็ไม่รู้แต่พวกเราเนี่ย มารู้มารับแจ้งแล้วก็มาแบบ ที่รู้จริงๆจังๆเนี่ยก็คือหลังจากที่น้องตกไปแล้ว
ค่ะ
น่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงแล้วอ่ะ
อื ม ค่ะ
ผมถามว่าแล้วพวกเรามา พวกเราจะช่วยยังไงทันล่ะครับ
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เราจะช่วยยังไงทัน และเราจะทำยังไงเราถามอะไรเราก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
อืม
ไม่ได้ข้อมูลว่า มันเกิดอะไรขึ้นยังไงรู้แค่ว่าไปถึงพี่ๆอาสาเนี่ยเขาก็โดนด่าโดนวีนโดนว่าโดนสารพัดแล้วอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
ถ้าเกิดพวกคุณน่ะ บอกเขา ว่าใจเย็นมาถึงแบบอาสาที่เขาไปถามคุณถ้าคุณใจเย็นสักนิดนึงแล้วคุณอธิบายให้เขาฟัง
ค่ะ อืม
เขาก็จะได้บอกกับทางทีมใหญ่อ่ะทีมอาสาที่เขาเตรียมสแตนบายที่จะลงน้ำอ่ะ
ค่ะ
ได้ถูกต้องและแม่นยำ
อ่า
ไม่ใช่ว่าคุณจนคุณมาแบบมาเจอตำรวจมาเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วคุณถึงจะมาบอกรายละเอียด แล้วเวลาที่มันผ่านไปขนาดนั้นแล้วอ่ะ พวกเราจะมาช่วยทันได้ยังไงแล้วคุณจะมาโทษพวกเราว่าเป็นเพราะพวกเรามาช้า
ค่ะ อืม
เลยช่วยน้องน้องไม่ทันอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้คุณเอาตรรกะที่ไหนคิด
ค่ะ
แต่สำหรับผมนะ ถ้าผมอะอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ ผมจะโดดลงไปช่วยน้อง
อืม
ผมกล้าพูดได้เลยว่า ต่อให้ผมว่ายน้ำไม่เป็นผมก็จะใส่ชูชีพในเรือลำนั้นเนี่ยกระโดดลงไปช่วยน้องแล้วผมก็จะเอาชูชีพอะโยนไปให้น้อง
อืม นี่คือความรู้สึกจากอาสาคนหนึ่งนะคุณอาร์ตตอนนี้เวลาของเราหมดแล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยขออนุญาต
ผมไม่รู้ ครับ
พูดคุยต่อนะเพราะว่าโหเรื่องอาสากู้ภัยเนี่ยเป็นอะไรที่เรามองว่าคือสิ่งที่คนไทยเนี่ยขอเลยกราบเลยหัวใจของพี่ๆทุกคนเนี่ยนะยิ่งใหญ่มากนะคะเป็นกำลังใจให้กับอาสาทุกๆคนนะคะ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะคุณอาร์ต
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะว่านี่คือความรู้สึกอีกแง่มุมหนึ่งของคุณอาร์ตรณชัยกับการที่เขาลงพื้นที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะเอาเป็นว่าครั้งต่อๆไปเขาชมเราจะวิดีโอคอลพูดคุยกับอาสาไม่ว่าจะเป็นคุณอาร์ตและท่านอื่นๆนะคะ